สวัสดีครับ และนี่คือรายการ ที ซี เอส Breaking News ฉบับ ไอ ที ครับ รายการเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการ ไอ ที หรือว่าชื่อเต็มๆนั้นคือ Information Technology ครับ ซึ่งเราจะมาอัปเดตข่าวแบบนี้กันทุกอาทิตย์นะสำหรับสัปดาห์นี้ครับ มีข่าวไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปรับชมกันดีกว่าครับ มากันที่ข่าวแรกของเรากันเลยนะ การเปลี่ยนอุปกรณ์หัวเว่ยและ แซด ที อี ในสหรัฐครับ งบบานปลายกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วครับ โดยทางเจสสิก้าโรเซนเวอร์เซล ประธานกสทช.สหรัฐนะ เผยว่าผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคมของสหรัฐเนี่ยได้ยื่นเรื่องการขอคืนเงินในการถอดอุปกรณ์หัวเว่ยและ แซด ที อี ของจีนออกจากเครือข่ายไร้สายของสหรัฐครับ ผ่านโครงการ Rip and Replace ครับ ถอดและแทนที่อุปกรณ์ที่เสี่ยงต่อภัยความมั่นคงด้วยยอดเงินประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านเหรียญหรือราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ต้องบอกว่ามากกว่างบที่จัดสรรเอาไว้นะที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเหรียญครับ หรือว่า หกหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่มมากขึ้นเกือบถึง ห้า เท่าตัวเลยนะคุณผู้ชม ข่าวต่อมานะต้องบอกว่าเป็นข่าวลือที่ค่อนข้างมีมูลอยู่เหมือนกันครับ MacBook Pro ครับ รุ่นใหม่ชิป เอ็ม ทู อาจเปิดตัวเดือนมีนาคมนี้ครับก็บอกว่าช่วงไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานะ มาร์คเกอร์แมนได้รายงานว่ามีการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่พร้อมกับชิป เอ็ม ทู ในช่วงปีนี้ ยังไม่ระบุเวลาที่แน่นอนนะ แต่ล่าสุดครับมีแหล่งข่าวจากผู้ผลิตนะว่า MacBook Pro ชิป เอ็ม ทู ครับอาจมีการเปิดตัวในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ โดย DigiTimes ครับได้มีการอ้างถึงแหล่งผลิตว่า Apple เนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์หลายๆตัวในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone เอส อี นะครับ หรือว่า iPad Air ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับการรองรับการใช้งานแบบ ห้าจี แล้ว รวมถึง MacBook Pro ที่จะใช้ Apple เอ็ม ทู ด้วยครับ ทั้งนี้นะครับ รายงานดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงการรายงานจากแหล่งข่าวเท่านั้นนะ ยังไม่มีการยืนยันจาก Apple แต่อย่างใดก็ต้องบอกว่าสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะ ยังไงก็เพราะมันเป็นเพียงรายงานจากแหล่งข่าวเท่านั้นครับ ไม่ใช่ข่าว Official จาก Apple แต่อย่างใดนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับไปที่ข่าวของ Apple กันแล้วกลับมาที่ทางหน้าของ Android และ Google กันมาดีกว่าครับ Google ครับปล่อย Android สิบสาม ให้นักพัฒนาได้ทดสอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า Android สิบสาม รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นย้ำเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้งานแบบสุดๆ โดยการสร้างแพลตฟอร์มให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมได้เองมากยิ่งขึ้น เช่นผู้ใช้จะสามารถเลือกรูปภาพในการเข้าถึงแอปต่างๆได้นะครับ เช่นแอปนี้เนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงแกลเลอรี่ได้ แล้วก็บางแอปเนี่ยจะสามารถเข้าถึงแกลเลอรี่ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยน่าตกใจเท่าไหร่สำหรับแฟนๆ iOS นะ เพราะว่าต้องบอกว่าใช้กันมาตั้งแต่ iPhone สี่ iPhone ห้า แล้วครับสำหรับฟีเจอร์นี้ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Android สิบสาม นะครับ นั่นก็คือ Theme Icon นั่นเองครับ ที่จะขยายมาจาก Material You in Android สิบสอง นะ สามารถเปลี่ยนสีไอคอนที่แสดงบนหน้าจอไปตามสีที่เราเลือกได้ด้วยครับ แหมเขาต้องบอกว่าแบบนี้ตกแต่ง customize กันสนุกเลยเลยครับ ทั้งนี้นะครับ Android สิบสาม เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่เลยนะ ยังไม่ปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปได้อัปเดตกันมาใช้นะครับ โดย Google มีแผนที่จะปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วโลกเนี่ยได้ใช้งาน Android สิบสาม กันในช่วงปลายปีนี้นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆ Android นะคุณผู้ชมครับ ก็อาจจะมีเทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากขึ้นเนี่ยมาให้แฟนๆ Android ได้ใช้กันละครับ มาที่ข่าวใหญ่ข่าวนี้กันบ้างครับ NVIDIA นะดีลล่มจากการซื้อกิจการของ ARM เป็นที่เรียบร้อยและ ซี อี โอ ของ ARM ลงจากตำแหน่งด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าข่าวเดียวควบถึงสองเรื่องเลยนะ หลังจากที่ NVIDIA ครับ ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าได้ยุติดีลที่จะเข้าซื้อกิจการ ARM ที่มีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาทนั่นเองครับ ภายหลังจากที่ไม่สามารถจัดการปัญหาตามกฎระเบียบที่หน่วยงานที่กำกับดูแลกำหนดไว้ได้ อีกทั้งซิมอนเซกาครับ ซี อี โอ ของ ARM เนี่ยยังได้ประกาศลงจากตำแหน่งและเลนแฮสครับ หัวหน้าฝ่ายทรัพย์สินทางปัญญาของ ARM จะเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ คนต่อไปครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าตกใจช็อกโลก ไอ ที อีกหนึ่งครั้งนะสำหรับ NVIDIA ครับที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าจะต้องปิดดีลนี้ได้แน่นอนแต่สุดท้ายก็พลาดท่าไปครับก็น่าเสียดายจริงๆนะ ไม่งั้นเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ครับ ข่าวต่อมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับ Microsoft ได้เปิดทดสอบแล็ปท็อปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ Microsoft ครับพร้อมกับชิป Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ Gen สาม ที่เร็วกว่าชิปของ เอ เอ็ม ดี และ Intel ครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าเห็นมาเงียบๆนี่ฟาดเรียบนะครับสำหรับ Microsoft ครับ Geekbench ครับแพลตฟอร์มทดสอบประสิทธิภาพอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งชิปประมวลผล สมาร์ทโฟน และแล็ปท็อป ได้เปิดเผยรายละเอียดการทดสอบผลิตภัณฑ์ Microsoft Surface รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแล็ปท็อปของ Microsoft นั่นเองครับ ซึ่งแล็ปท็อป Surface ดังกล่าวเนี่ยมีรหัสรุ่นว่า อี วี ทู ซึ่งหมายถึงผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้เข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบฮาร์ดแวร์หรือที่เรียกว่า Equipment Verification Testing เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อให้แน่ใจนะว่าทุกอย่างในฮาร์ดแวร์เนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องก่อนที่จะสรุปออกแบบภายนอกและภายในตัวเครื่องเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับชิปเซ็ต Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ Gen สาม นี่ก็คือมันมีประสิทธิภาพในการทำงานในส่วนของ Single Core นะครับ ได้สูงกว่า เอ เอ็ม ดี และ Intel นะ รวมถึงการทำงานในส่วนของ Multi Core ก็ยังสูงกว่าชิปของ Intel อย่าง Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด อีกด้วยครับ หรือจะพูดกันง่ายๆครับ ภาษาชาวบ้านแบบเราๆที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอ ที มากเท่าไหร่นะครับ ก็พูดได้คำเดียวว่าตอนนี้แรงสุดในรุ่นครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ที ซี เอส Breaking News ไอ ที ประจำสัปดาห์นี้นะ หากใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็มาพบกับข่าวดีๆ ข่าวใหม่ๆ อัปเดตทันใจได้ทุกอาทิตย์ในช่อง T Championship นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอกราบตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ